สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้แม่ผู้ใหญ่ปูนาก็จะมา recap นางงามอีกหนึ่งจังหวัดนะคะ ทุกคนค่ะ ที่นั่งมองมองแล้ววิเคราะห์ดูค่ะ ทุกคนค่ะ แล้วก็น่ากลัวมาก แล้วก็คิดว่ามงจะต้องลง มงจะต้องลง เออ คือก่อนหน้านั้นคือ recap คณาแล้ววันนี้ก็เลยมานั่งมองดูอีกคนหนึ่งที่มีสิทธิ์มงจะลงค่ะทุกคนค่ะ คือแม่ผู้ใหญ่ก็คือกลัวมาก คือสแน็คเป็นคนที่ตัวเล็ก และเป็นคนที่มีออร่า และเป็นคนที่แบบการดงการเดินคือไม่พร่องเลยทุกคนค่ะ อยู่ในแบบระดับแบบสบายหูสบายตาดูแล้วแบบดีไปหมดทุกคน แล้วความทรงความสวยของน้องนะคะ แม่ผู้ใหญ่เห็นออร่าตั้งแต่ตอนประกวดมิสแกรนด์เลยแล้วทุกคน น้องจะมีความใบหน้าแล้วก็คือพุ่ง เออ แบบโดดเด่นค่ะทุกคนค่ะและผิวพรรณนางคือดี ถึงจะตัวเล็กแต่ทุกอย่างสมส่วนค่ะทุกคนค่ะร้องเพลงได้ นางมาในแนวแบบน่ารักน่ารักทุกคนสแน็คนะเธอฉันไปดูหน้างานแล้วฉันก็เห็นตัวจริงแล้ว เออ อีกหนึ่งคนก็มีสิทธิ์ที่จะมงได้ทุกคนตอนนี้นะแล้วเนี่ย เป็นอีกนางงามหนึ่งคนที่คุณภาพดี ครบพร้อมไปทุกอย่างทุกคน ด้อมก็มีกระแสก็มีร้องเพลงก็ได้ เธอความสวยก็สวย เดินดงเดินบนเวทีดีหมดสแน็คยังหาที่ติไม่ได้ทุกคนขาถามว่าอีกหนึ่งคนที่ครบครบเนี่ย คือสแน็คเป็นคนที่ตัวเล็ก แต่ดูแลสวย เล็กสมส่วน ยังงงเลย คือปกติคนตัวเล็กไปยืนใกล้ๆคนตัวสูงตัวอะไรเงี้ย จะจมสแน็คไม่จม คือหนึ่งต้องขอชมเชยทีมและพีดีเลย เรื่องชุดทุกชุดที่สแน็คใส่ คือมันเข้ากับบุคลิกน้องมาก แล้วชุดนะคือส่งน้องมาก หลายๆคนอาจจะมีบอกว่าชุดไม่ไม่ธรรมดานู่นนะแต่ธรรมดาก็ก็เรื่องของพวกคุณ แต่คือชุดทุกชุดส่งสแน็คมาก แล้วทำให้สแน็คดูสง่าบนเวทีค่ะทุกคนค่ะ เออ จริงๆ ให้ทุกคนลองสังเกตและจับตามองมิสแกรนด์เลยดีเลยนะคะค่ำคืนนี้ค่ะทุกคนค่ะ แม่ผู้ใหญ่ว่าต้องมีทีเด็ดแน่นอน คือตอนนี้สิ่งเดียวที่กลัวค่ะ แล้วก็วัดกันหน้างานจริง ๆ เลย คือตอนนี้คือเรื่องตอบคำถามนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรอบไอ้สิบคนก็ต้องตอบคำถามถ้าตอบคำถามดีก็ได้เข้ารอบห้าห้าตอบดีก็มงลงเลยค่ะ ทุกคนค่ะทีเนี้ยมีอย่างเดียวที่ต้องลุ้นค่ะ แต่แม่ผู้ใหญ่คิดว่า <laughs> อีกหนึ่งคนที่จับตามอง เออ คือ กระแสมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแบบไม่ได้แบบว่าตุ้มกราฟเขาค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นแสดงแล้วขึ้นทุกวันทุกคนขาเป็นอีกหนึ่งนางงามที่นั่งวิเคราะห์แล้ว เออ ว่าที่คนมงอีกหนึ่งคน อ่ะ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงอ่ะ